จ้าป้าเหมียวพามา <laughs> มาย้ายก้อนนะคะ ย้ายก้อนไปเข้าโรงเปิดดอก อันนี้เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโรงนี้มันเป็นโรงพักก้อนเนาะ ตอนนี้ป้าเหมียวใช้พักก้อนอยู่ ทีนี้ก็เลย มันสภาพมันไม่เหมาะสมค่ะ เราก็ต้องพาเขาไปอยู่ให้ถูกที่เนาะ นี่เห็นไหมตรงๆ อันนี้วิธีการย้ายก้อนที่เขาดันออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะให้ดอกเขาเนี่ยพวกจำนวนดอกทั้งหลายเนี่ยค่ะ กระทบกระเทือนน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเขากระทบกระเทือนนะคะ ดอกชุดนี้ก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ จะฟาวอ่ะ เราจะไม่ได้ผลผลิตเขาค่ะ ก็เลยต้องทำแบบด้วยความไม่ให้มันกระทบกระเทือนนี่แหละค่ะ จะไปแค่นี้แหละ ใส่ไม่เยอะ ใส่ไม่เยอะเหมือนตอนเราขนปกติเนาะ อันนี้ป้าเปียวก็จะเอาแบบนี้ค่ะ แบบที่ไม่มีดอกเงี้ยเรียงไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาที่มีดอกค่ะ ไว้ข้างบนไม่ให้ดอกเขากระเทือนค่ะ ต้องย้ายนะคะ ทำไมต้องย้าย เปิดตรงนี้เลยไม่ได้หรอ ตรงนี้ป้าเหมียวยังต้องใช้เป็นที่พักก้อนก่อนค่ะ ยังไม่ทำเป็นที่เปิดดอกเนาะ เพราะว่าตรงนี้สภาพมันไม่เหมาะสมยังไง ก็คือตรงนี้มันไม่มีความชื้นค่ะ เพราะป้าเหมียวไม่ได้รดน้ำอะไร ก็จะมีรดแค่เห็ดหูหนูนี่แหละอย่างเดียวค่ะ ป้าเหมียวก็จะราดแค่ที่ก้อนเห็ดหูหนู ส่วนเห็ดอันอื่นป้าเหมียวไม่ได้รดนะคะ ความชื้นมันก็เลยไม่เพียงพอ แล้วเวลาดอกมันออกมาเห็นไหมคะ ดอกมันจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนดอกขาดความชื้นนะคะ ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยแบบนี้ เราก็ไม่อยากเอาไปให้แม่ค้าเนาะ ของมันไม่สวย ก็เลยต้องย้ายเขาเข้าไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมค่ะ พาน้องไปบ้านก่อนเนาะ